สวัสดีตอนเช้านะครับ เช้าวันนี้นะครับ พวกเราก็ออกเดินทางจากตัวเมืองเกียวโตนะครับ นั่งรถบัสนะครับ รถประจำทางนะครับ แล้วก็ไปต่อรถไฟนะครับ เช้านี้ภารกิจของเรานะครับที่ตั้งไว้เลยก็คืออยากไปเที่ยวหมู่บ้านโบราณญี่ปุ่นนะครับ เออผมเนี่ยเคยไปเที่ยวหมู่บ้านชิราคาวาโกะมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าครั้งเนี้ยนะครับเราจะไม่ได้ไปหมู่บ้านชิราคาวาโกะแล้วนะครับ เราจะไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับที่มีลักษณะการสร้างคล้ายๆกันนะครับ โดยการเดินทางเนี่ยนะครับเราเดินทางออกจากที่พักนะครับ โดยรถประจำทางนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็มาต่อรถไฟนะครับ หลังจากต่อรถไฟเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาต่อรถบัสอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นสถานีรถบัสนะครับ เป็นสถานีรถประจำทางนะครับ ที่เราสามารถเดินทางไปยังหมู่บ้านได้นะครับ การเดินทางก็จะค่อนข้างใช้เวลานานพอสมควรนะครับ บนรถบัสที่เราไปรอบเนี้ยนะครับ ก็มีผู้โดยสารไม่กี่คนเองนะครับ แต่ก็ ดีมากๆเลยที่ว่าทางรัฐบาลนะครับได้จัดสายรถเนี่ยไปทุกหมู่บ้านนะครับ ก็เลยได้มีโอกาสนะครับเข้าถึงตัวหมู่บ้านได้นะครับ ซึ่งหมู่บ้านที่เราจะไปนะครับ มีชื่อว่าหมู่บ้านนะครับ คายาบุกิโนะซาโตะ นะครับ อีกทีนะครับ หมู่บ้านคายาบุกิโนะซาโตะ นะครับ ก็จะเป็นหมู่บ้านโบราณนะครับ ลักษณะการสร้างเนี่ยก็จะคล้ายๆกับหมู่บ้านชิราคาวาโกะ ของชิราคาวาโกะนะครับ ก็จะเป็นหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านโบราณเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าของคายาบุกิโนะซาโตะนะครับ ก็จะมีผสมผสานสถาปัตยกรรมสมัยใหม่นะครับ อย่างเช่นตัวหลังคาเราจะเห็นว่ามีตัวหลังคาที่เป็นกระเบื้องนะครับ ลักษณะทรงเนี่ยก็จะยังคล้ายๆกับของโบราณอยู่ผสมกันนะครับ ตรง ตรงข้ามหน้าหมู่บ้านนะครับ เดินข้ามถนนมาตรงข้ามหน้าหมู่บ้านก็จะเป็นวิวของแม่น้ำนะครับ ด้านหน้าของหมู่บ้านก็ยังประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับ ยังมีการเพาะปลูกข้าวอยู่นะครับ ซึ่งหมู่บ้านนี้นะครับตั้งอยู่ในหุบเขานะครับ ก็คงจะมีความหนาวเย็นมาก เพราะว่าตัวหลังคาเราแอบเข้าไปดูที่ชายชายคานะครับ ก็จะมีความหนาของฟางที่เอามาทำหลังคาค่อนข้างมาก เห็นเขาบอกว่านะครับตัวฟางเนี่ยที่มีความหนาขนาดนี้นอกจากจะช่วยป้องกันความร้อนจากแสงแดดได้แล้วนะครับ ในช่วงหน้าหนาวเนี่ยยังช่วยป้องกันความเย็นจากหิมะได้ด้วยนะครับ ภายในด้านนอกนะครับ บริเวณรอบๆก็จะมีการก่อสร้างซ่อมแซมส่วนของหลังคานะครับ แล้วก็มีสถาปัตยกรรมนะครับที่เป็นของเดิมนะครับของโบราณนะครับ ผสมผสานกับสถาปัตยกรรมที่เป็นสมัยใหม่นะครับ เป็นกระเบื้อง แต่ตัวกระเบื้องก็พยายามเลือกสีที่มันเข้ากับสถาปัตยกรรมที่มีอยู่แล้วนะครับ เราได้เดินเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ตรงใต้ชายคานะครับ เพื่อไปดูว่าความหนาของฟางข้าวที่เอามาทำหลังคาหนามากขนาดไหน อย่างที่เห็นในภาพนะครับ มีความหนามากๆนะครับ ภายในหมู่บ้านนะครับ ก็ยังมีร้านกาแฟเล็กๆน่ารักๆนะครับ ก็เอาตัวบ้านนั่นแหละนะครับ มาแบ่งส่วนทำร้านกาแฟนะครับ แต่ว่าใน คาเฟ่เนี่ย นะครับ ในร้านกาแฟเนี่ยมีเมนูให้เลือกไม่มากนักนะครับ เราก็ได้ลองชิมเมนูบางเมนูนะครับของร้านนี้นะครับ ร้านที่เรามานั่งเนี่ยนะครับ ก็มีคนเข้าตลอดนะครับ คนอาจจะไม่ได้เยอะ แต่ก็มีคนเดินเข้าเดินออกตลอดนะครับ เมนูที่เราเลือกชิมในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นกาแฟ นะครับ แล้วก็เป็นไอศกรีมนะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับ เราก็ ลองกินข้าวเปล่ากับไข่ดิบนะครับ ซึ่งถ้าอยู่เมืองไทยแน่นอนครับ เราไม่กินแน่ๆนะครับ แต่มาถึงที่นี่นะครับ เห็นเขาบอกว่าไข่ที่นี่สดมากนะครับ แล้วก็อร่อยมากๆ แต่ตัวส่วนตัวผมเองผมก็ไม่กินนะครับ ก็ให้น้องมิวเป็นคนกินนะครับ ดูแล้วน้องมิวก็ชื่นชอบพอสมควรอยู่นะครับ
อ๋อต้องคลุกอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ไข่ไข่มันดีมาก
หลังจากที่เราทานข้าวนะครับ ดื่มกาแฟทานไอศกรีมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เดินรอบๆหมู่บ้านนะครับ ก็มาเจอบ้านหลังหนึ่งนะครับ เปิดให้เข้าชมนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องเสียเงินซื้อตั๋วเข้ามาชมนะครับ ด้วยความที่เราอยากรู้นะครับว่าภายในบ้านเนี่ยโครงสร้างเป็นยังไงนะครับ เราก็ได้ซื้อตั๋วเข้ามานะครับ เราก็เริ่มสำรวจกันตั้งแต่หลังคาเลย ในตัวบ้านนะครับก็จะมีตัวบ้านหลักนะครับ ก็คือบ้านตรงกลาง แล้วก็จะมีเรือนรอบๆนะครับ เรือนรอบๆก็จะมีเอาไว้ใช้สำหรับเก็บของต่างๆนะครับ ในส่วนที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ในภาพก็จะเป็นตัวบ้านหลักนะครับ ซึ่งเป็นชั้นล่างสุดนะครับ บ้านหลังนี้มีประมาณ สอง ชั้น สอง ชั้นกว่าๆนะครับ อันนี้ก็คือส่วนตัวบ้านด้านล่างนะครับ ก็ไม่ได้มีความสูงมากนักนะครับ ก็ปูด้วยเสื่อทาทามินะครับ ภายในตัวบ้านนะครับ ก็ประดับตกแต่งไปด้วยภาพถ่ายนะครับ อาจจะเป็นภาพถ่ายสมัยก่อนนะครับ ทั้งช่วงฤดูหิมะตก
ไม่เคยได้ได้เข้าบ้านเลย
ทั้งช่วงฤดู
ใช่ปะ
ทำการเกษตรนะครับก็จะมีภาพถ่าย
นี่คือครั้งแรก เข้าบ้าน
บรรยากาศหรือวิถีชีวิตนะครับติดไว้นะครับ
ห้องน้ำด้วย
เราก็เดินสำรวจ ทุกชั้นเหมือนกันนะครับ เราอยากรู้ว่าการแบ่งสัดส่วนของห้อง หรือการใช้พื้นที่ใช้สอยนะครับ ภายในตัวบ้านเนี่ยเขาทำยังไงนะครับ เป็นลักษณะไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชายคาด้านนอก ตัวประตูนะครับ ก็ยังเป็นบานสไลด์นะครับ ที่บุด้วย กระดาษสานะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เดินไปดูอาคารด้านนอกนะครับ ตัวอาคารด้านนอกนะครับ ก็จะมีตัวอาคารที่เอาไว้เก็บนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นเรือนหลังเล็กๆนะครับ สร้างอยู่ด้านข้างกับเรือนหลังหลักนะครับ
อ๋อนี่จะเป็นเรือนอีกเรือนหนึ่งสำหรับ
ด้านในนะครับก็จะประกอบไปด้วย
เก็บอุปกรณ์นะ
นะครับ ที่เก็บอุปกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีดหรืออุปกรณ์ทำการเกษตรนะครับ หรือเป็นชุดนะครับ หรือเป็นของต่างๆที่เจ้าของบ้านเนี่ยได้เก็บเอาไว้ และเอาไว้ให้แขกที่ซื้อตั๋วเข้ามาได้ชมนะครับ ในตัวบ้านหลังเล็กนะครับ ที่อยู่ด้านข้างก็จะมีสองชั้น นะครับ ด้านบนก็จะเป็นที่เก็บอุปกรณ์เก่าแก่นะครับ อาจจะมีเอกสารนะครับ หรืออาจจะมีเครื่องใช้ต่างๆด้วยนะครับ ตัวคานบ้านนะครับทำด้วยไม้ขนาดใหญ่
เฮ้ยมันไม่เล็กเลยเนี่ย
นะครับเราจะเห็นว่าตัวคานบ้านดูแข็งแรงมากนะครับ
ใช่
น่าจะทนทานทีเดียวนะครับ
โอ้เป็นการ เสียเงินที่คุ้มที่สุดแล้วในการมาทั้งหมดเนี่ย
นี่ด้านไหนก็ได้ อันนี้ห้องนอนใช่ปะ นี่ห้องน้ำอยู่นี่
อืม
ในห้องน้ำ
อันนี้เก็บเครื่องมือการเกษตรเหรอ
ใช่เหมือนห้องเก็บของ
ไปดูห้องน้ำดิ
เนี่ยเขาใช้ว่าห้องน้ำแต่คือตอนนี้มันไม่เป็นห้องน้ำแล้วนะ
พี่มังกรเดินเข้าไปดิมันคืออะไร ก็คือห้องเก็บของเหมือนกันเหรอ
จริงๆเหมือนเคยเป็นห้องน้ำเก่า
อ๋อเป็นพวกโรงสีเป็นพวกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ตัวเก็บของ
อืม
หลังจากเดินดูรอบๆบ้านแล้วนะครับ เราก็
อืม
ขึ้นไปดูชั้นสองของบ้านหลักนะครับ ตัวบ้านหลังใหญ่ที่ตรงกลางนะครับ ก็จะมีสองชั้น
อ๋อนี่คือบันไดใหญ่กว่า
สามเรียกว่า สองชั้นครึ่งนะครับ เราก็เดินขึ้นไปประมาณสักสองสเต็ปนะครับ แล้วเราก็จะไปเจอด้านบนนะครับ ด้านบนที่อยู่ติดกับหลังคาเลยนะครับ ก็จะมีตัวคานเนี่ยนะครับ เห็นโครงสร้างภายในนะครับ ที่เอาไว้สำหรับยึดตัวหลังคานะครับ แล้วก็มีรอยมัด
ต้องกล้องกันไป
เขาเรียกว่าอะไรนะ เอาไว้มัดฟางเหรอ นะครับ น่าจะใช่แหละนะครับ น่าจะเอาไว้มัดฟางที่อยู่ด้านนอก นะครับ ด้านบนนะครับก็
ไอ้บ้านสมัยใหม่ก็คือ
จะเป็นที่ประกอบกิจกรรมต่างๆนะครับ อาจจะนี่ก็จะเป็นการสานรองเท้า หรือทอผ้าอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆนะครับ ซึ่งบริเวณรอบๆน่าอยู่มาก ก็คาดเดาได้ว่าตอนอากาศหน้าหนาวคงจะหนาวมากนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เดินทางเข้ามาในตัวเมืองนะครับ ในตัวเมืองโอซาก้า
お待たせいたした。じゅうさん号関西空港行きです。止まります駅と到着予定時刻のご案内を。
ตอนนี้นะครับพวกเราก็พยายามหาทางไปปราสาทโอซาก้ากัน
กลิ่นอะไรหอมๆนะ
นะครับ ที่ญี่ปุ่นนะครับ นอกจากจะมีสายรถที่สะดวกสบายแล้วนะครับ แต่ว่าบางสถานที่เนี่ย ทุกคนต้องเดินเข้าไปนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างไกลพอสมควรอยู่
ซูมด้วยจ้ะ
นะครับใครที่สุขภาพเข่าไม่แข็งแรง ใครที่สุขภาพเท้าไม่แข็งแรง บอกก่อนเลยว่าต้องเตรียมตัวมาดีๆเลยนะครับ เราเห็นปราสาทโอซาก้าอยู่ไกลๆแล้วนะครับ ระยะทางที่เราจะต้องเดินไปก็อีกยาวไกลเหมือนกันนะครับตอนนี้เราก็มาถ่ายบรรยากาศโดยรอบปราสาทโอซาก้าก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เดินเข้าไปในบริเวณปราสาทโอซาก้านะครับ เราจะเห็นว่ามีผู้คนเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาชมตลอดทั้งวันเลยนะครับ ผ่านประตูเล็กนะครับ ผ่านประตูใหญ่ ดูจากกำแพงแล้วน่าจะแข็งแรงมากๆนะครับ น่าจะป้องกันข้าศึกศัตรูได้ดีพอสมควรเลยแหละนะครับ ผ่านประตูชั้นที่หนึ่ง ผ่านประตูชั้นที่สองเข้ามาแล้วนะครับ ก็ยังไม่จบนะครับ ยังมีกำแพงอีกดูแล้วอีกน่าจะสัก สองสาม ชั้นนะครับ ที่เราจะต้องปีนขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณภายในแล้วนะครับ แต่ว่าภายในเนี่ยก็จะยังมีนะครับ แหล่งน้ำล้อมรอบนะครับ แล้วก็จะมีสวนนะครับ ตรงไหนที่มีต้นซากุระบาน ตรงนั้นก็จะมีคนนะครับ ไปปูเสื่อนั่งปิกนิก จะถ่ายรูปนี่ถ่ายไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่า มีคนนั่งอยู่นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เริ่มเดินเข้าสู่ประตูประตูปราสาทนะครับ ในส่วนที่เป็นเกาะนะครับ เราจะเห็นว่าตัวปราสาทอยู่ด้านหน้าของเรานู่นเห็นไหมครับ สูงสูงเขียวๆนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาด้านในนะครับ บริเวณอาคารที่เป็นตัวปราสาทแล้วนะครับ เราจะมองออกไปด้านนอกก็จะเห็นวิวเมืองนะครับ ตัวปราสาทโอซาก้านะครับก็ตั้งอยู่กลางเมืองแบบนี้เลยนะครับ อยู่ปะปนกันกับตึกรามบ้านช่องของชาวญี่ปุ่นนะครับ แต่ตัวปราสาทเนี่ยโดดเด่นเป็นสง่ามากๆนะครับ สวยมากๆนะครับ ดูแล้วน่าจะสูงมากๆเหมือนกันนะครับ หลังจากเที่ยวปราสาทโอซาก้าแล้วนะครับ เราก็มาเที่ยวที่ย่านนัมบะนะครับ แต่มาครั้งนี้นะครับก็ไม่ได้ช้อปปิ้งหรือไม่ได้อะไรนะครับ ก็แวะมาถ่ายภาพนะครับ ภาพที่ควรจะถ่ายมากที่สุดนะครับในย่านนัมบะก็คือภาพกับป้ายกูริโกะนี่แหละครับ โอ้โห คนมหาศาลมากนะครับ ทุกคนก็อยากถ่ายรูปกับที่นี่ทั้งนั้นเลย หลังจากนั้นนะครับเราก็ตัดสินใจล่องเรือนะครับ ซื้อตั๋วล่องเรือดูบรรยากาศนะครับในย่านนัมบะนะครับ ผู้คนก็มากมายนะครับ ภาษาญี่ปุ่นก็พากกันไป บรรยายไปฟังไม่รู้เรื่องเลยครับ ได้แต่มองชมวิวทิวทัศน์นะครับ ใครที่แวะมานะครับที่ย่านนัมบะนอกจากจะมาถ่ายภาพช้อปปิ้งแล้วนะครับ ก็แนะนำว่าให้มานั่งเรือชมเมืองนะครับ ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมสุดท้ายของพวกเราแล้วนะครับที่อยู่ญี่ปุ่น
で、両サイド川岸にありました。左がわかりやすいと思います。まもなくぷっくりリバーを歩道が切れてなくなります。ここでどう
โอ้ โบกมือหน่อยโบกมือหน่อย โบกมือหน่อยครับโบกมือทักทายเดินไปงุ้นเดินตรงไป